ณิชา ตามน้องณิชาไปเดินตลาดค่ะทุกคนวันนี้
ไปดูที่ทาเล็บหน่อย
ที่ทาเล็บ ไม่เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปซื้อ
ไม่ไปดูที่ทาเล็บก่อน ไปดูที่ ไปดูที่ทาเล็บก่อนแม่
ซื้อของกินก่อนสิคะ ต้องดู ของกินก่อน ให้ตังให้ตังเหลือก่อนเราค่อยซื้อ ที่ทาเล็บ
เอาไปซื้อที่ทาเล็บก่อนอันดับแรก ที่ทาเล็บก่อน
อ่ะเดี๋ยวมา ข้ามสะพานไป ข้ามสะพาน
มี ด้วยหนังยางไม่หนังยาง หนังยาง
หนังยางอ่ะ
จะไปฝากการ์ตูน
เดินเดินก่อนเดินเดิน
จะไปฝากการ์ตูน
อ่ะ
การ์ตูนหนังยางหมดแล้ว
ครูตุ่น ครูตุ่นหนังยางหมดแล้วเหรอคะ เดี๋ยวไปซื้อร้านประจำที่เราซื้อร้านคุณป้าน่ะ อือฮึ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ข้ามสะพาน <laughs> น้องร้องไห้ ข้ามสะพานกันทุกคน
ทำไมน้ำเป็นอย่างนี้อ่ะ
น้ำเขียว น้ำมันไม่ได้มีการไหลหมุนเวียน
ไหนอ่ะ
น้ำมันน้ำขังน้ำขัง
แต่ว่าเดี๋ยวว่าดูฝั่งนี้สิ
ปะ น้ำมันไม่ได้มีการไหลหมุนเวียนไปทางไหน
ตอนนั้นที่เรามาซื้อนาฬิกาใช่ไหม
อะไรนะคะ
ตอนนั้นเรามาซื้อนาฬิกาใช่ไหม
เรามาซื้อนาฬิการ้านนี้
นี่เห็นนาฬิกาไหม
ใช่ โอเค
โอ้มีอันเดิมด้วยอ่ะ
เดิน อุ้ยน่ะร้านไก่ ร้านไก่ ร้านไก่ เดี๋ยวเราไปเอาไก่ เราไปเอาไก่อบก่อน
ไม่ไปซื้อที่ทาเล็บก่อน
ที่ทาเล็บนี่คุณป้าเขายังไม่เปิดเลย นี่ร้านคุณป้า คุณป้าเขายังไม่เปิด เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเอาที่ร้านเดิมนั่นแหละ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาซื้อไก่ค่ะ
ตามหนู นะ
นี่เจอไก่แล้ว มาถึงร้านไก่แล้ว โอเคค่ะ
อยากไปตรงนั้นนะที่พี่เขาใส่ชุดสีฟ้าสองคนน่ะ
เหรอ อ่า เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราเอาไก่ก่อนเดี๋ยวเราเลือกไก่ก่อน
ตอนนั้นคือ
จะไป ไปทำไมคะ
เราจะไปซื้อโยเกิร์ต
<laughs> ยังไม่เอา สวัสดีค่ะพี่ก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มา
ไม่เห็นนานเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้มาสักพักเลยตั้งแต่ปีใหม่
สี่สิบห้าจ้า
<laughs> ตั้งแต่ปีใหม่ เอาเหมือนเดิมร้อยหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวให้พี่เขาหยิบให้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อย
ไม่เห็นนานเลยยังบ่นอยู่นะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่
วันนั้นก็
ว่าหายไปไหนเหรอ
วันนั้นบ่นกับแฟนว่าน้องหายไปไหนไม่เห็น
<laughs> ไม่ได้ออกมาพอ พอซื้อกับข้าวแล้วก็เราก็ไม่ได้ออกมาไง แล้วเสาร์อาทิตย์บางทีไปต่างจังหวัดไง ไปแบบปริมณฑลก็ไม่ได้ออกมาเลย
เปรี้ยวใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ไม่ไปร้านเลย
ไปร้านไหนต่อ
เฮ้ยไม่ไม่
โอเค
วันนี้มันไม่ แบบจะซื้อนมเปรี้ยวอ่ะ
ฮะ
ได้ไหม
โอ้ยนมเปรี้ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยซื้อนี่นี่นี่โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินต่อไปทางอื่น น้องณิชาได้กระเป๋าค่ะ โอเค ยี่สิบบาท ได้กระเป๋า ระวังรถค่ะ บ่าเราเข้าไปเดินด้านในกัน มาจะไปเอาเคฟไหมคะลูก ซื้อเคฟคนละชิ้นกับพี่นัท โอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้กลับบ้าน เดิน เดินตรงไปค่ะ
ขอดูของเล่นเฉยๆนะไม่ได้ซื้อ อยากเอาดินเบาอ่ะ
ก็หนูก็มีไม่เอาแล้ว เพราะว่าเราเล่นบ่อยแล้ว เราได้
อยากเอาดินเบา
กระเป๋าแล้ว หือ
อยากเอาดินเบาไปฝึกทำกระทงอันนั้นอ่ะ
ดินเบาไปฝึกทำอะไร ดินเบาเท่าไหร่จ๊ะ ดินเบา
ตัวไหนคะ
ดินเบาเนี่ยค่ะ
อ๋อห้าสิบบาทค่ะ
เอาปะ เอาไหม แล้วอันนี้ล่ะ สลาม เอาอะไร เอาดินเบาหรือเอาสลาม เอาดินเบา โอเค อ่ะ ได้แล้วค่ะ ได้ดินเบาแล้ว เอาไปจ่ายตังค์นะลูก ขอ ขอ ขอถุง ขอถุงน้าใส่หน่อยค่ะ มีไหม เดี๋ยวไปซื้ออาหาร เดี๋ยวไป <laughs> เดี๋ยวไปซื้อกับข้าว เดี๋ยว อ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ใส่ค่ะ อ่ะ หิ้วเอาทีนี้ ไป ขอบคุณค่ะ ไป
ดีที่ดินเบาไปทำกระทง
ได้ดินเบาแล้วใช่ไหมคะทุกคน
ให้จะเป็น
อ๋อ ร้านนี้ยังไม่เปิด ร้านที่ขาย น้ำยาทาเล็บยังไม่เปิด เดี๋ยวเราไปสั่งเคฟ ก่อน เคฟให้พี่นัท พี่นัทเอา เอาแบบหวานหรือเอาแบบเค็มอ่ะ โอเคเดี๋ยว
รู้คิดว่าจระเข้
ได้
นู่นน่ะมันเป็นไม้ที่คิดว่าจระเข้
อ่ะมา มา
อุ้ย
ทุกคน
ปลา
แค่นี้มันจะมีจระเข้ได้ไงคะ
อุ้ยตัวใหญ่จระเข้
ไหมมา ปะ
ไม่กลัว
นี่ไง นี่ไง หนูจะเอาอะไร อ่ะเดินมา เนี่ยพี่เขาเปิดแล้ว หนูจะเอาไส้อะไร ไส้หวาน มันมีนี่ด้วย ไส้หวาน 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 ได้กี่อย่างคะ สองอย่าง หนูเอาอะไรดีอะ นี่ไหม สีชมพูนี่ไหม คืออะไร สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กับอะไรคะลูก กับช็อกโกแลตไหม สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาเอาค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างรอ
พอแล้วปะออกไปข้างนอก
ไหนคะ อ่ะให้แม่ถือให้ อ่ะเดินค่ะ น้องณิชาเดินตลาดค่ะทุกคน ได้ ของกิน ได้ยางรัดผมแล้วก็ได้ของเล่นด้วย หิวน้ำเหรอคะ เดี๋ยวเราเดินไป อ่ะเลี้ยวขวา โอ้ยน้ำเขายังไม่มา นี่ปกติน้ำเขาจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเขายังไม่เปิดนะ
ไหนน้ำอ่ะ
หน้าน้ำยังไม่เปิด เราต้องเดินไปริมริมสุดเลย
อยากกินอันเนี้ยหนูไม่รู้ว่าจะแพ้อีกไหม
เราไม่ได้แพ้อันนี้หรอก เราแพ้ยาไป แต่เราวันนี้เรางดกินก่อนเรางดก่อน
หนูกินอันเนี้ย แม่แม่คุณหนูแพ้เหรอ
ใช่ หนูไม่แพ้หรอกแม่ว่า แต่ว่าเรางดก่อน งดก่อนดีกว่า
น้ำหิวน้ำอ่ะแม่หนูหิวน้ำ
คุณแม่เห็นเหมือนร้านอยู่แถวแถวนี้แหละ นี่ไง นี่ไง ร้านอยู่นี่ ร้านอยู่นี่ อ่ะเลี้ยวเลี้ยว เดิน นี่ไงพี่เขาอยู่นี่ มีไหม นี่ไงมีไหม ไหม กินไหม น้ำมีน้ำส้มไหมคะ ไม่มี เอาน้ำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเดินอีกขอบคุณค่ะ อ่ะเดินอีก แม่เห็นร้านไหนนะขายน้ำส้ม นี่ไง นี่ไงร้านน้ำส้มอ่ะ เดิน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 ตรง หมูผักเยอะแยะเลยค่ะทุกคน นี่ไงคะน้องณิชา นี่น้ำส้ม นี่ไง เดินไปเดินมาอีกแล้วทุกคน ได้อีกแล้วได้ของเพิ่ม <laughs> น้องณิชาได้อะไรคะ
น้ำส้ม
ได้น้ำส้ม น้องณิชาได้น้ำส้มค่ะทุกคน ก็จะเป็นตลาด ตลาดคนกำลังเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มตกเย็นละ ก็คนที่ทำงานเลิกงานก็จะ ก็จะมาเดินซื้อของแล้วค่ะ น้องณิชาสั่งเคฟไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็ไปเอาเคฟแล้วก็จะกลับกัน
นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไปนั่งวินมอไซค์ที่เซเว่นเข้าบ้าน <laughs> ได้ยิน <laughs> อ่าพี่ทำเสร็จแล้ว โอเคค่ะ พี่ร้านเคฟทำเสร็จพอดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องณิชานะคะ ขอบคุณค่ะ